ส่องคอมเมนต์แฟนลูกยาง หลังจากที่สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้มีการประกาศ สิบสี่ รายชื่อลุยศึก วี เอ็น แอล ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศบราซิล หลังจากที่มีการประกาศรายชื่อออกมา ก็มีแฟนวอลเลย์บอลเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก มีทั้งชื่นชอบและเห็นต่าง และหนึ่งในนั้นที่มีการพูดถึงเป็นอย่างมากก็คือดาวรุ่งอย่างยูฟ่าดลพร มาฟังความคิดเห็นของแฟนๆ ว่าคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไร เหมาะสมหรือไม่ที่น้องติดทีมชุดใหญ่ในครั้งนี้ โดยคอมเมนต์แรกระบุว่า ยูฟ่าจะโชว์ฟอร์มให้เต็มที่นะลูก มั่นใจเข้าไว้ มีพี่ๆ ก็ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้ว โอกาสมาถึงแล้วคนเก่งอ่ะ ยูฟ่าต้องแจ้งเกิดชุดใหญ่เป็นตัวตีรายการนี้เหมาะสมที่สุดแล้ว ยูฟ่าลงหัวเสาแทนเพียวเลย คนมันจะเกิดอะนะ ใช้โอกาสให้พลิกฝ่ามือ มั่นใจเรียกศักยภาพออกมาให้มากที่สุด เชียร์ค่ะขอให้ปัง ยูฟ่าตบโหดและแรงด้วย ผมชอบนะผสมเด็กใหม่ดีแล้วครับ คู่ต่อสู้จะจับทางไม่ได้เหมือนตอนน้องสองลงปีที่แล้ว ทำแต้มได้อย่างเยอะ ชอบทุกคน อะไหล่ไทยมีอีกเยอะมีทุกตำแหน่ง ถ้าจะเจริญไปข้างหน้า ไทยต้องมีแบบนี้ สามารถรองรับกันและกันได้ แต่โค้ชต้องเลือกตามแผนการที่จะทำทีม แพ้ชนะเราต้องให้กำลังใจน้องๆทุกคน และเคารพการตัดสินใจของโค้ชและทีมงานครับ ปีนี้ประกาศรายชื่อมาแล้วโค้ชตื่นเต้น ชอบมากรอเชียร์เลย ไม่เต็มระบบแต่น่าเชียร์เพราะชอบในการดันเด็กรุ่นใหม่ มองข้ามการไปโอลิมปิกไปก่อน ถ้าได้ไปคือกำไร ดีใจมากแต่ถ้าไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไร เชียร์และให้กำลังใจ การเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ ชอบในการที่กล้าเสี่ยงกล้าลอง สรุปคือเชียร์ทุกแมตช์จะกี่ทุ่มก็เชียร์ ปีนี้มันแน่ ถูกต้องแล้วละที่ต้องมีรุ่นน้องใหม่น้องใหม่เข้ามาเสริมทัพ เพื่อที่จะเริ่มหาประสบการณ์ได้สัมผัสรายการใหญ่ๆ ต่อไปสภาพจิตใจจะได้แข็งแกร่งต่อไปจะได้ไม่ตื่นสนามไม่ตื่นกองเชียร์ นี่ก็เป็นความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอล ฝากเป็นกำลังใจให้นักตบสาวไทยเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ